รื่องนี้เป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมเข้าใจว่าปาฏิหาริย์คืออะไร ในครอบครัวที่ยากจนแห่งหนึ่ง เด็กน้อยวัย8ขวบ เธอเพิ่งได้รับรู้ว่าแม่ของเธอกำลังป่วยหนัก และหนทางเดียวที่จะช่วยแม่ของเธอได้ ก็คือการผ่าตัด แต่การผ่าตัดนั้นจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากๆ พ่อพูดเบาๆกับแม่ที่กำลังน้ำตานองหน้าว่า ในตอนเนี้ยคงมีแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละที่จะช่วยแม่ได้ เด็กน้อยได้ยินดังนั้น เธอวิ่งตรงขึ้นไปที่ห้องนอนของเธอ พร้อมกับหยิบกระปุกหมูออมสินแล้วก็ทุบมันจนแตก หลังจากที่รวบรวมเศษตังค์เข้ากระเป๋าแล้ว เธอก็รีบวิ่งออกไปยังนอกบ้าน และทุกๆ ครั้งที่เธอผ่านร้านขายยา เธอจะวิ่งตรงเข้าร้านขายยาทันที เธอจะพูดประโยคเดียวกันว่า หนูขอมาซื้อปาฏิหาริย์หน่อยค่ะ และแน่นอนครับ ทุกๆร้านก็จะงงมากๆ ก่อนที่จะคิดว่ามันเป็นมุกเล่นของเด็ก แล้วก็เมินเธอก่อนที่จะคุยกับลูกค้าท่านอื่น จนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินครับ เธอวิ่งมาถึงร้านขายยาอีกร้านหนึ่ง คราวนี้เมื่อเธอไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ขายยา เธอก็เอาเศษเหรียญทั้งหมดออกมากองหน้าเคาน์เตอร์ หนูขอซื้อปาฏิหาริย์หน่อยค่ะ หนูพร้อมจ่ายด้วยเงินทั้งหมดที่หนูเก็บมาเลย แต่ร้านขายยาร้านนี้ก็ไม่ต่างจากร้านอื่นครับ งงครับ เราขายยาแต่เราคงไม่ได้ขายปาฏิหาริย์หรอกนะ แต่เด็กคนนั้นก็ไม่ยอมแพ้ หนูจำเป็นต้องใช้ปาฏิหาริย์จริงๆ พี่ลองดูให้หน่อยได้ไหมคะ ระหว่างนั้นครับ มีผู้ชายที่ดูภูมิฐาน คนคนนั้นเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งบังเอิญอยู่ในร้านตอนนั้นพอดี ก็เลยเดินเข้ามาหาเด็กคนนั้น แล้วหนูอยากได้ปาฏิหาริย์ไปทำอะไรเหรอครับ เด็กคนนั้นเงยหน้าก่อนที่จะพูดด้วยน้ำตานองหน้าว่า หนูก็ไม่รู้ค่ะ แต่หนูรู้ว่าแม่หนูป่วยมาก แล้วพ่อก็พูดกับแม่ว่า มีแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละที่จะช่วยแม่หนูได้ เจ้าของร้านเห็นทั้งผมเผ้ากระเจิง เห็นทั้งความสกปรกของเสื้อผ้า เห็นทั้งความดูเหนื่อยล้า ก็เลยถามเด็กน้อยคนนั้นว่าปาฏิหาริย์เนี่ยแพงหน่อยนะ แล้วหนูมีเงินเท่าไหร่ล่ะ หนูมีตั้ง1ดอลลาร์11เซนต์เลยนะคะ นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดของหนู ชายเจ้าของร้านคนนั้นมองไปที่เศษเงินที่อยู่ในมือเด็ก แล้วก็พูดว่า ช่างบังเอิญจริงๆเลยนะ ราคาของปาฏิหาริย์เนี่ย1ดอลลาร์11เซนต์พอดีเลย หนูช่วยพาฉันไปหาพ่อแม่ที่บ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ ในความจริงแล้ว ชายเจ้าของร้านคนนั้น นอกจากจะเป็นเจ้าของคลินิกหลายสาขา เขายังเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในโรงพยาบาลใหญ่ที่มีชื่อเสียงอีกด้วย หลังจากนั้นผ่านไป1อาทิตย์การผ่าตัดก็เสร็จสมบูรณ์ คุณหมอไม่เรียกบิลค่าผ่าตัดกับพ่อแม่เด็กเลยแม้แต่บาทเดียว คุณแม่ที่ยังไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง ก็ได้พูดลอยๆออกมาว่าแม่อยากรู้จังว่าถ้าต้องจ่ายเงินค่าผ่าตัดมันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ เด็กน้อยคนนั้นก็ได้แต่เดินยิ้ม ค่าผ่าตัดปาฏิหาริย์ครั้งนี้เพียงแค่1ดอลลาร์11เซนต์ครับ ปาฏิหาริย์มีจริง แต่ปาฏิหาริย์ไม่ได้รออยู่ที่บ้าน คุณต้องออกไปไขว่คว้ามันครับ คุณอาจจะเจอคำปฏิเสธ คุณอาจจะเจอดูถูก คุณอาจจะเจอคนไม่ให้ความช่วยเหลือคุณ ไม่รู้กี่คนต่อกี่คน แต่เชื่อเถอะครับ มันก็ยังมีโอกาสมากกว่านั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านอยู่ดี ความพยายามไม่เคยทำให้ใครพ่ายแพ้ และความท้อแท้ไม่เคยทำให้ใครชนะ ออกไปตามหาปาฏิหาริย์ของคุณกันนะครับ